สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวสุขภาพดีกับหมอนุชพอดแคสต์นะคะ สาระสุขภาพที่หมอนำมาฝากวันนี้คือเรื่องคำถามวัคซีนนะคะ เพราะจากการที่หมอไปอ่านในเพจ Facebook เนาะ ก็จะพบว่ามีผู้ปกครองจำนวนมากเลยที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับวัคซีนนะคะ หมอก็จะเลือกคำถามที่พบบ่อยเนาะมาตอบนะคะ โดยเรื่องคำถามวัคซีนเนี่ยจะแบ่งเป็นสองตอนนะคะ ก่อนจะเข้าสู่คำถามนะคะ หมอขอเล่าเรื่องวัคซีนก่อนนะคะ วัคซีนก็คือการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย โดยนำเชื้อก่อโรคที่ถูกทำให้ตายแล้ว หรือถูกทำให้อ่อนแอลงเนี่ยเข้าสู่ร่างกายอาจจะเป็นวิธีฉีดนะคะ หรือกินหรือพ่นทางจมูกเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยวัคซีนเนี่ยก็จะไปกระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวในร่างกายเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันที่เรียกว่าแอนติบอดีนะคะ หลังจากนั้นถ้าร่างกายเนี่ยรับเชื้อก่อโรคนั้นอีกครั้งหนึ่งเนาะ ร่างกายก็จะมีสารไปต่อต้านเชื้อโรคแล้ว ก็ทำให้เชื้อนั้นเนี่ยอ่อนฤทธิ์ลงนะคะ ก็ทำให้เราอ่ะก็ไม่ป่วยจากโรคนั้นเนาะ ก่อนที่จะมีการค้นพบวัคซีนเนี่ย ชาวจีนเนี่ยเป็นชนชาติแรกเลยที่ค้นพบวิธีสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ ที่คล้ายๆกับการปลูกฝีเนาะ ซึ่งค้นพบตั้งแต่คริสตศตวรรษที่สิบแล้ว หลังจากนั้นประมาณ แปดร้อย ปีเนี่ย คุณหมอชาวอังกฤษที่ชื่อว่าคุณหมอเอ็ดเวิร์ดเจนเนอร์เนี่ย ก็ได้สังเกตเห็นว่าหญิงคนงานรีดนมวัวเนี่ย มักจะติดเชื้อฝีดาษวัวอย่างอ่อนๆ แต่ไม่มีคนไหนเลยที่ป่วยเป็นไข้ทรพิษ หรือโรคฝีดาษที่รุนแรงจนถึงแก่ชีวิตนะคะ ซึ่งไข้ทรพิษหรือฝีดาษนั้นนะเป็นโรคติดเชื้อที่แบบติดกันง่ายมาก แล้วก็ผู้ป่วยเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนคนที่รอดชีวิตเนี่ยก็มักจะเป็นแผลเป็นทั่วร่างกายหรือตาบอดนะคะ ต่อมาประมาณปี หนึ่งเจ็ดเก้าหก นะคะ หรือ สองร้อย กว่าปีก่อนเนาะ คุณหมอเจนเนอร์ก็ทำการทดลองกับเด็กชายเจมส์ฟิปวัย แปด ขวบนะคะ โดยการนำหนองจากแผลของผู้ป่วยฝีดาษวัวเนี่ยใส่เข้าไปในผิวหนังของเด็กเนาะ แล้วก็ทำให้เด็กเนี่ยมีอาการของโรคฝีดาษวัวไปด้วย แต่เมื่อเด็กชายหายจากโรคฝีดาษวัวนะคะ แล้วก็มีการนำเชื้อไข้ทรพิษที่รุนแรงเนี่ยเข้าสู่ร่างกายของเด็กอีกครั้ง แต่ปรากฏว่า เด็กอะไม่ล้มป่วยด้วยโรคติดต่อนี้ก็แสดงว่าเชื้อฝีดาษวัวที่ได้รับไปก่อนหน้านี้ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเขานะคะ หลังจากนั้นคุณหมอก็ได้ตีพิมพ์ผลการทดลองนี้ในปี หนึ่งเจ็ดเก้าแปด เนาะ แล้วก็เริ่มมีการเรียกชื่อวิธีการสร้างภูมิคุ้มกันนี้ว่าวัคซีนนะคะ โดยมีรากศัพท์มาจากภาษาละตินที่เรียกว่า vacca นะคะ V A C C A ที่หมายถึงวัวนะคะ หลังจากนั้นก็มีการคิดค้นวัคซีนโรคต่างๆตามมานะคะ อย่างเช่นหลุยส์ปาสเตอร์เนาะ อันนี้ก็คือเราก็เคยได้ยินชื่อเนาะ ก็เป็นผู้คิดค้นวัคซีนป้องกันโรคแอนแทรกซ์ แล้วก็ที่ดังๆก็คือวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะคะ ทีนี้มาเข้าสู่คำถามที่พบบ่อยบ้างเนาะ ที่คุณพ่อคุณแม่สงสัยนะคะ คำถามแรกเนาะก็เกี่ยวกับว่าถ้าเกิดว่าลูกเราไม่สบายแล้วคุณหมอนัดฉีดวัคซีนเนี่ย เอ่อ คุณหมอจะฉีดให้ไหมนะคะ คำตอบนะคะก็แล้วแต่กุมารแพทย์หรือคุณหมอที่สถานพยาบาลนั้นพิจารณานะคะ แต่โดยทั่วไปแล้วถ้าเกิดว่าเป็นหวัดนะคะ เป็นไข้ต่ำ มีน้ำมูกเล็กน้อยเนี่ย ก็สามารถรับวัคซีนได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไข้สูง หรือมีความเจ็บป่วยที่รุนแรงเนาะ คุณหมอก็จะเลื่อนวัคซีนนัดครั้งนั้นออกไปก่อนนะคะ เมื่อเลื่อนนัดออกไปแล้วก็จะมีคำถามอีกคำถามตามมาเสมอนะคะว่าการที่เลื่อนฉีดวัคซีนออกไปเนี่ยจะมีผลเสียอะไรไหม คือการที่เลื่อนการฉีดวัคซีนออกไปเนี่ยไม่มีผลเสียนะคะ แต่ขอให้มาฉีดเนาะ เพราะว่าเขาพบว่าการที่เราเลื่อนออกไปฉีดวัคซีนห่างออกไปเนี่ย การสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยก็ยังสามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้ดีเหมือนมาฉีดตามนัดเลยนะคะ อีกคำถามหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปตอนที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นคำถามที่พาลูกไปฉีดวัคซีนแล้วลูกกลับมาเนี่ยมีอาการงอแง แล้วก็มีไข้นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นวัคซีนในช่วงอายุสองเดือนเนาะที่ไปฉีดเหมือนครั้งแรกหลังจากแรกเกิดนะคะ ซึ่งวัคซีนที่ทำให้ลูกเกิดอาการไข้และงอแงเนี่ยก็จะเป็นวัคซีนคอตีบบาดทะยักไอกรนนะคะ ซึ่งวิธีการแก้ไขก็คือ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเขาอาจจะมีอาการเจ็บบริเวณที่ฉีดนะคะ เราก็สามารถเออประคบน้ำแข็งประคบน้ำเย็นได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีไข้เนี่ยเราก็เช็ดตัวแล้วก็ให้ยาพาราเซตามอลลดไข้นะคะ ซึ่งอาการงอแง หรืออาการมีไข้เนี่ยก็จะมีประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ หลังจากนั้นก็คือจะปกติเลยเนาะ สำหรับคลิปเรื่องคำถามวัคซีนตอนที่หนึ่ง หมอก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนตอนที่สองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องคำถามที่ว่าถ้าเกิดว่าลูกแพ้ไข่เนี่ยสามารถฉีดวัคซีนได้ไหมเนาะ แล้วก็จะเป็นเรื่องวัคซีนทางเลือกนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามฟังกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ รักษาสุขภาพกายใจให้แข็งแรงนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ